안녕
จำได้ไหมที่เคยพูดไปเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ถ้าเกิดว่าใช้นอมสังคมเนี่ย ซึ่งคนที่ใช้ก็คือดักจิตวิทยาหรือว่าตำรา narcissist ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว หรือว่าคนที่มีโหงวเฮ้งแบบตาสามขาวหรืออย่างอื่นอื่นๆอีกมากมายแล้วแต่รูปแบบ หรืออ่ะประมาณนั้นอะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะคนที่เลือกใช้พลังงานแบบเนี้ย ก็จะสามารถเข้าถึงลักษณะที่โยงใยคนนั้นคนนี้มุ่งหาผู้คนถูกไหม ในที่สว่างในที่แจ้ง ด้วยหมวกและสารภาพที่บังคับอย่างเช่นว่า สร้างสถานการณ์หรือสร้างเรื่องอะไรก็ได้ขึ้นมา แล้วก็ทำแบบ behind the scene หรือว่านู่นนี่นั่น เพื่อทำเป็นรูปภาพเยอะๆหรือว่าไวรัลต่างๆนานาเพื่อให้คนที่ทำ passive income ที่เป็นเรื่อง gossip เนี่ย โดยที่ไม่สนอะไรทั้งนั้นอะขอให้ได้แบบทำอะไรแบบเนี้ย โดยที่ไม่เป็นประโยชน์อะไรกับใคร โดยที่แบบมันไปเกี่ยวข้องกับบุคคลอื่นที่เขาทำมาแบบ clean แบบไม่โหนไม่เข้าหาคนนั้นคนนี้เป็นหลักของชีวิต แต่ว่าอยู่ในงานตัวเองตลอดเวลา คือ based on ตัวที่เข้ามาในพื้นที่ส่วนกลาง ก็คือเป็นนักร้องก็คือต้องโฟกัสที่ตรงนั้นให้มากที่สุด แล้วงานส่วนตัวก็มีแค่ประปรายนิดหน่อยตามที่เขาเชิญใช่ไหม พอมันอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะนี่มันก็คือเป็นสิ่งที่วัดว่าเราควรที่จะตามคนไหนหรือไม่ควรตามใช่ไหม แต่ทีนี้พอมีการทำเรื่องแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าเนี่ย มันก็ทำให้ได้ยอดทางลัดถูกไหม แล้วพอมันลงไปอยู่ในมีเดียโซเชียลมีเดีย มันกลายเป็นพื้นที่ปิดที่เคยอธิบายไป ว่าเหมือนกับห้องทดลองที่ให้คนเนี่ย บอกว่าให้คนเนี่ยไปตีกันในที่สว่างเนี่ย หรือมักเหตุอาชญากรรมมักจะเกิดตอนกลางคืนเห็นไหม เพราะว่าเวลาที่มีสถานที่สิ่งแวดล้อมเหยื่อและผู้ล่าเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือตัวกลางที่ทำให้3ข้อนี้มันเกิดผลสำเร็จ ก็คือถ้าเกิดว่ามันเป็นที่สว่างเนี่ย ตัวเราตัวเหยื่อจะมองเห็นตัวผู้ล่า จะมองเห็นว่าเราตบตีกัน หรือว่าด่าทอกันทั้งทำลายทั้งจิตใจจิตวิญญาณ หรือมีผู้คนรู้เห็นก็คือคนข้างตัวของเหยื่อหรือผู้ล่าเห็นโดยตรง ตรงหน้าเผชิญหน้า เพราะฉะนั้นมันจึงถูกเก็บเอาไว้ ด้านหน้าก็เลยฮิต ถ้าสำหรับผู้ที่ไม่จริงใจนะ ก็จะฮิตในการที่เข้าหาเป็นปรสิตหาผลประโยชน์จากผู้คนที่เขาสะสมแต้มดีๆมาว่าอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเสมอ และพอมาลงสู่โซเชียลมีเดีย พื้นที่ตรงนั้นมันคือพื้นที่ dark กับ black ก็คือเป็นพื้นที่อย่างเช่นโรงพยาบาลบ้า คุก วัด ที่ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่มันไม่ใช่ที่รโหฐานอะเหมือนแบบขึ้นเรือไปในความมืดในทะเลอย่างเงี้ย มันเป็นที่แบบนั้น ทำให้เหยื่อกับผู้ล่าเนี่ย แล้วก็คนอื่นที่หาผลประโยชน์จากเรื่องพวกเนี้ย ทำ passive income ต่างๆนานาเนี่ย กล้าที่จะทำร้ายกัน ไม่ว่าจะในทิศทางร่างกายจิตวิญญาณ อย่างถ้าอย่างต่อหน้าเนี่ยจะด่าทอทำร้ายหรือตบตีเนี่ย มันยังต้องยั้งเพราะว่าเอ้ยมีคนเห็นเฮ้ยมันเป็นที่แจ้ง แต่พอเป็นโซเชียลมีเดียปุ๊บเฮ้ยใช้ ID ปลอมก็ได้เฮ้ยเอารูปคนอื่นมาใส่ก็ได้ เฮ้ยจะพูดคำว่าอะไรก็ได้จะพิมพ์ ชี้นำชักจูง manipulate อะไรก็ได้บิดเบือนเอารูปภาพรูปนึงเนี่ย บรรยายต่างๆนานาเพื่อชักจูงเพื่อหาผลประโยชน์เข้าพวกตัวเอง ได้สมุนได้ spy ได้อะไรต่างๆนานาเพื่อ แยกเป็นอีโก้เป็นพรรคเป็นพวกนัยยะต่างๆแยกตามกลุ่มประเทศตามกลุ่มอะไรก็ได้เพื่อที่จะให้เกิดความแตกแยกในภายหลัง เพื่อที่จะได้ยกหางยกชูว่าตัวเองเหนือผู้อื่นก็ตามตำรา narcissist เป็นอะไรที่ basic มากเพราะฉะนั้น หัวข้อนี้ที่จะพูดถึงก็เหมือนกันก็คือว่า ในยุคก่อนหน้าเนี่ยที่พูดว่าเปลี่ยนจากยุควิทยาศาสตร์เป็นไสยศาสตร์ที่เคยทำคลิปไปอันนี้นานหน่อย แต่ search ชื่อประมาณนี้ก็คือเจอไม่อยู่ช่องนี้ก็อยู่ช่องหลัก ก็คือหมายความว่าแต่ก่อน ผู้คนเนี่ยอาจจะได้อยู่ในป่าอยู่ในอะไรเงี้ย แล้วก็เวลาที่ต้องล่าหรือว่าเห็นความเจ็บปวดของคนอ่ะมันไม่มีเน็ตใช่ไหม ไม่มีโซเชียลมันก็ได้เห็นต่อหน้า มันทำให้การยั้งคิดและเลิกทำบาปหรือว่าการที่แบบยังไม่มีระบบเงินอะไรก็ตามหรือว่ามีแต่ว่ายังไม่เข้าเส้นมาก คนก็จะมีเวลาคิด มีเวลาถอยไม่มีมือถือไม่มีอะไรให้เนี่ยมีเวลามองฟ้ามองเฮ้ยช่วงนี้น้ำมันแห้งแล้งเฮ้ยช่วงนี้ผู้คนแบบ ในหมู่บ้านฆ่ากันเยอะเกินไปแล้วรับไม่ได้อะไรเงี้ย มันจะมีการพูดคุยกฎของจักรวาลที่ไม่ใช่กฎหมายที่แบบเฮ้ยเรารับไม่ได้กันแล้ววะเฮ้ยอย่างนี้มันอยู่ยากไปไหมวะเฮ้ยงั้นก็ไม่อยากจะใช้ระบบเงินจนเข้าเส้นแล้ววะอะไรก็ว่าไป มันทำให้คนอะปล่อยมือจาก แล้วก็แบบเอ๊ะไวขึ้นแล้วก็ทำให้ปล่อยมือจาก พัวพันธนาการต่างๆที่ผู้ล่าหยิบยื่นมาพัวพันธนาการกับคุณ ทำให้คุณเลือกในวันต่อๆไปได้อีกเส้นทางนึงหรือว่า คุณได้ลงพื้นที่อ่ะได้อยู่ในภาคสนามที่ได้เห็นคนเจ็บป่วยหรือตัวคุณเองได้เห็นตัวเองในสภาพที่แบบ อยู่ในป่าแบบแบบ โหเหม็นนู่นเหม็นนี่อะไรแบบ มีวิถีชีวิตตามธรรมชาติ ปะปนอยู่ให้ได้คิดอะไรได้ แต่พอตัดมาจากยุคไสยศาสตร์มาเป็นยุควิทยาศาสตร์คุณจะสูญเสียทุกอย่างไป พอระบบมันเข้าเส้นแล้วทั้งระบบเงิน แล้วก็ทั้งการโปรเจกต์ภาพต่างๆในมือถือหรือในเน็ต ว่าทุกคนแบบว่าจะต้องมีหมวกเป็นสาธารณะแล้วก็หลอกตัวเองให้หนักขึ้นเรื่อยๆตามที่ทำคลิปไปเกี่ยวกับ narcissist ที่ถูกสาปให้มองตัวเองในกระจกกระจกนั้นก็คือน้ำตลอดกาลแล้วคุณคิดว่ามันต้องการเห็น ภาพลวงตาของตัวเองเป็นอะไรได้บ้างในเงาน้ำนั้นนั่นก็คือปัญหาที่ชิบหายวายป่วงอยู่ทุกวันนี้ ที่เข้าเส้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนออกไม่ได้ ทุกวินาทีคนจะต้องมองมือถือทุกวินาทีคนจะต้องทำงานต้องแข่งขัน ต้องถูก manipulate นู่นนี่นั่นโดยที่ไม่มีเวลามองฟ้ามองดิน ไม่มีเวลาได้เหม็นอะไรในป่าได้แบบฆ่าสัตว์กับมือแล้วก็รู้สึกแย่ที่เอามากินอะไรเงี้ยทำให้คุณลดละเลิกแล้วก็เบาได้เบา ไปได้แต่นี่ไม่คุณก็จะหนักได้หนัก เพราะว่าคุณในยุคที่ เข้าเส้นกับระบบ narcissist ไงเพราะฉะนั้นก็คือ ยิ่งคุณ manipulate คนเท่าไหร่ หาผลประโยชน์จากคนได้เท่าไหร่หากิ่งก้านสาขาเป็นปรสิตได้เท่าไหร่ คุณก็ยิ่งวัดแค่ยอดเงินอย่างเดียว กับอาชีพที่ได้หน้าที่เคยทำคลิปไป แค่นั้น ไม่ต้องคิดว่าเฮ้ยต้องหยุดทำกรรมเฮ้ยเรากำลังตบตีทำร้ายร่างกายจิตใจคนอื่นทางโซเชียลมีเดียหรือว่าโน่นนี่นั่นไม่ต้องเพราะถ้าไปในที่มืดในโซเชียลมีเดีย คุณจะไม่เห็นเสียงเหยื่อเวลาร้องทุกข์ทรมานหรือไปกินยาซึมเศร้าหรือว่า คุณไม่มีเพื่อนอยู่ข้างที่เป็นพยานรู้เห็นหรือว่าทางฝั่งผู้ล่าอย่างเงี้ยก็เป็นพวกเดียวกัน Ember Flying Monkey คุณก็จะไม่ได้รับความเป็นธรรมถูกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นน่ะ คือคุณจะจัดเต็มเพราะว่าคนรู้เห็นมันไม่มี พอเป็นความมืดแล้วนึกออกไหมเหมือนกับการทดลองที่เขาทำกันมานั่นแหละ คนก็จะกล้าช็อตไฟฟ้าแรงขึ้นหรือเท่าไหร่ก็ได้เพราะรู้ว่า เหยื่อแบบมีคนรู้เห็นอยู่ในที่มืดอะ ตัวผู้ล่าเองก็เช่นกันก็คือการไปหา การเชื่อมต่อผัวพันในที่สว่างแล้วให้ในที่มืดอะโพสต์แล้วก็ชี้นำปิดป้ายต่างๆนานาวันละหลายๆคลิปหรือว่าทุกชั่วโมงก็ตาม ในแต่ละบุคคลที่เลือกเส้นทางที่ไม่จริงใจ คนประเภทสอง ในการทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถามจริงๆถ้ามองย้อนกลับไปถึงหมวกถึงสารภาพเนี่ยคุณได้ตั๋วมาในพื้นที่ส่วนกลางด้วยอาชีพอะไรอะไรเงี้ย มันจะไม่ใช่แล้วถ้าคุณย้อนไปดู background ที่เคยทำไปบ้างเหมือนตอนคุณจะรู้ว่า มันก็คือการทำศาสนาสมัยก่อนคนยังเชื่อคนที่แบบมีศีลมีอะไรบ้างก็คือแบบก็ไม่แปลกใช่ไหม เราได้อยู่ใกล้ชิดได้เห็นกับตาหรือว่าได้รู้ ก็เกี่ยวกับศีลแต่คนเหล่านี้ที่ทำที่ไม่จริงใจเนี่ยในโซเชียลมีเดียอะไรต่างๆเนี่ยที่เข้าเส้นกับระบบเงินระบบในศีลต่างๆเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีศีลเลย ไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องศีลเลยเผลอๆคุณมีศีลมีโปรไฟล์การตัดสินใจต่างๆในชีวิตแต่ละขั้นแต่ละตอนถ้าเกิดมาดีมีศีลธรรมมากกว่าบุคคลเหล่านั้นแล้วทำเป็นเหมือน หัวหน้าลัทธิหรือศาสนาใหม่ๆขึ้นมา โดยมีค่าเดียวที่จะตบให้มาเข้าเส้นก็คือยอดเงินไง ยอดหมวกยอดสถานะไงยอดจำนวนคนที่ manipulate ได้ไง ในการที่ถ่ายรูปพัวพันเหล่านี้ในที่แจ้งแล้วก็เอามาตบกันในที่ dark ๆต่างๆนานาในโซเชียลมีเดียต่างๆนานา ใครชนะก็ได้อยู่ของโซ่อาหารสูงสุดของแก๊งนั้นของอีโก้กลุ่มนั้น เป็นต้นเพราะฉะนั้นคุณดูให้ดีๆว่าหัวข้อที่คุณต้องการในชีวิตคืออะไรฟังเพลง หรือว่า background ของคนนั้นเป็นยังไง ตัวเรานะสนใจเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็ดักจิตวิทยาใน Toxic Narcissist อย่างมาก โดยเฉพาะไฮไลท์หัวข้อและ Red Flag ต่างๆนานา และก็ได้ตามผลงานของ Stray Kids ได้ทำมา 7-8 ปี 1,700 คลิป แล้วก็ 20 ล้าน Follow ไม่รวม Follow แยก รวมถึงการ Donate ตลอดเวลา แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนคนที่ Copy วางเรื่องราวต่างๆที่มันไม่ make sense ไม่ใช่งานที่ book มาว่าจะต้องร่วมกันหรือว่าอะไร ซึ่งมันเป็นการฉายแสงของเจ้าตัวโดยตรงก็คือฟิลิก มันไม่ได้เกี่ยวกับการต้องอะไรแล้ว ก่อนหน้านี้อีกหลายครั้งหลายหนที่ตัวเองโพสต์รูปของฟิลิกครั้งที่หนึ่ง รวมถึงให้คนที่รู้จักมาคุยในช่วงที่เดินแบบของฟิลิกทั้งที่เขากลับไปทำงานขึ้นเวทีแล้วอะไรก็แล้วผ่านไป 2-3 วันแล้วก็ยังโพสต์ก๊อปปี้วางก๊อปปี้วางไม่เลิก เพราะฉะนั้นการเคลมอะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่มีที่มาที่ไป แล้วสุดท้ายคนที่ได้ยอดจากการทำง่ายๆแบบนี้คนจะ search ฟังเพลง Stray Kids ก็ต้องมาเจอ แล้วมาหลายครั้งหลายหน